ช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยครับพี่น้องที่เคารพคงจะ ได้ทราบข่าวข่าวของคณะรัฐมนตรีรัฐาธิปัตย์กันอยู่พอสมควรครับผมเองก็ยังแปลกใจครับ เพราะว่าของพวกเราเองก็ยังนั่งกันอยู่ตรงนี้ครับสภาประชาชนก็ยังไม่เป็นรูปร่างเท่าไหร่ แต่ปรากฏว่ามีคนตั้งครม.ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไล่มาตั้งแต่ ตัวเต็งนายกรัฐมนตรีคุณอานันท์ปัญญารชุนคุณพลากรสุวรรณรัตน์ คุณอาสาสารสิน ไอ้คณะรัฐมนตรีชุดนี้ครับนายกคนกลางที่ว่าเนี่ยที่มีการปูดข่าวกันออกมาเนี่ย มันเป็น ถ้าเป็นภาษาสมัยใหม่เขาเรียกว่ามาจากมโนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ถือโอกาสเรียกตรงนี้ว่าไอ้ครม.ชุดนี้เนี่ยเป็นครม.ในมโน เพราะว่าหลังจากที่ไล่ชื่อนายกรัฐมนตรีมาเสร็จสรรพเนี่ยครับตามมาด้วย คณะรัฐมนตรีครับ ก็ประกอบไปด้วยใครครับ หม่อมอุ๋ย คุณชายปรียากรเทวกุล คุณหมอนรงค์สหเมธาพัฒน์ แล้วก็บรรดาอาจารย์ทั้งหลายครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์สมบัติธัญยงธรรมรงทายาวงศ์ อาจารย์สุรพลนิติไกรพจน์ อาจารย์บรรเจิดสิงคเนติ เยอะครับอาจารย์สมคิดเลิศไพฑูรย์ใครต่อใครเต็มไปหมดลามไปถึงคุณจรัญภักดีธนากุลนุ่น ไอกระบวนการในการตั้งครม.แบบนี้ครับผมนั่งอ่านรายชื่อไล่ไปเรื่อยๆแถมตามท้ายมามีอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองอาจารย์แก้วสรรอธิโพธิ อาจารย์เสรีวงษ์มนทา ดูชื่อหลังๆเนี่ยมันไปไปมากลายเป็นคนที่ขึ้นมาขึ้นเวทีกปปสทั้งนั้นครับ เพราะฉะนั้นถ้าเชื่อตามนายณัฐวุฒิใสเกื้อเนี่ยครับ ผมว่าผมก็ขึ้นเวทีนี้ก็ไม่ได้น้อยไปกว่าใครครับก็มีโอกาสเป็นรัฐมนตรีเขาเหมือนกันฮะ แต่เอาเข้าจริงๆครับพี่น้องที่เคารพผมไปไล่ชื่อดูเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ ไอ้สิ่งที่พูดพูดมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ นายณัฐวุฒิเรียกภาษาสมัยใหม่เขาเรียกมโนเอาเองคิดเอาเองครับ ไล่ชื่อไปไล่ชื่อมาเนี่ยผมมานั่งอ่าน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 ดูเนี่ย ดูแล้วเป็นรายชื่อคนที่เกลียดระบอบทักษิณ เกลียดเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันทั้งนั้นครับ เพราะฉะนั้นถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยจะมโนกันให้เต็มที่เนี่ยนายณัฐวุฒิต้องรู้ไว้ครับว่ากรณีแบบนี้เนี่ยมันทำให้คนที่จะเป็นรัฐมนตรีในรัฐาธิปัตย์ชุดใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมีเป็นสิบล้านคนครับพี่น้องที่เคารพ เพราะดูได้จากตัวเลขเลือกตั้งครับการเลือกตั้งครั้งนี้มีคนไม่ใช้สิทธิ์มีคนออกไปการโหวตโน มีคนฉีกบัตรมีคนทำลายบัตรร่วมๆเป็นสิบล้านนะครับ เพราะฉะนั้นคนเป็นรัฐมนตรีเนี่ยมันมาจากคนที่เกลียดระบอบทักษิณเนี่ยครับหวานไปนะครับเจอตรงไหนก็หวานตรงไหนก็เจอตรงนั้นนะครับเจอได้หมดนะครับ แล้วจะว่าไปครับสัปดาห์ที่ผ่านมา หนักกันไปจนถึงขั้นที่ว่ามีการจัดงานเป็นสัปดาห์โจมตีนายกคนกลางโดยเฉพาะ ไปไล่ต่อว่าต่อขานโจมตีท่านอดีตนายกเปรมท่านอดีตนายกประยุทธ์จุลานนท์ ผมดูแล้วเนี่ยครับพี่น้องที่เคารพ ไอ้นายกคนกลางนายกคนนอกอย่างที่เห็นสองชื่อที่ผมเอ่ยมาถึงเนี่ยอย่างน้อยก็ยังดีกว่านายกคนในที่มันสร้างเส้นสนคนในเอาไว้ที่มันสร้างความระยำตำบอลเอาไว้ให้กับประเทศอย่างแน่นอนครับ อย่างน้อยครับนายกสุรยุทธ์จุลานนท์เป็นคนแรกครับพี่น้องที่เคารพ ที่พอรับตำแหน่งนายกเสร็จแล้วกล้ากล่าวคำขอโทษกับพี่น้องมุสลิมในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้กรณีกลือเซะตากใบ สวนกันหน้ามือหลังเท้าเลยครับ กับพฤติกรรมนายกคนก่อนหน้านั้นครับพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ไม่เคยเข้าใจวัฒนธรรมไม่เคยเข้าใจศาสนาไม่เคยเข้าใจวิถีความเป็นอยู่ของชีวิต คนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็ไปกล่าวหาเขาครับว่าเป็นเป็นโจรกระจอก ทำกระบวนการในการปราบปรามทำกระบวนการในการจับกุมให้มันวุ่นวายเป็นเรื่องใหญ่เขากำลังปฏิบัติศาสนกิจกันในมัสยิด ก็ไปลากเขาออกมา จับเขาขึ้นรถ จี เอ็ม ซี มัดวิ่งเป็น หกเจ็ด กิโลเอาไปขังคุก มันถึงตายกันเป็นเบื่อไล่ปราบไล่ยิงเข้ากลางมัสยิดพฤติกรรมต่างกันหน้ามือหลังเท้าครับพี่น้องที่เคารพ จนถึงการโจมตีนายกเปรมครับอดีตนายกเปรมจริงๆท่านสร้างคุณูปการไว้กับประเทศมากครับพี่น้องที่เคารพ สิ่งที่เราเห็นชัดเจนครับ ท่านนายกเปรมสร้างเอาไว้นี่คือเรื่องของคณะกรรมการ ร่วมภาครัฐเอกชนในเรื่องของการลงทุนพยายามสร้างสรรค์เศรษฐกิจการลงทุนภาคอุตสาหกรรมภาคเกษตรกรรมต่างไว้มากมายครับ รวมถึงการไปพูดปราศัยนะครับไปสุนทรพจน์ที่สหประชาชาติ สร้างความเชื่อมั่นให้กับต่างชาติ สร้างโครงการ พัฒนาชนบทโดยการริเริ่มโครงการสร้างงานในชนบท ออกกฎหมายรัษฎากรใหม่กฎหมายสรรพสินค้าใหม่เพื่อให้การค้าขายเกิดความเป็นธรรม แล้วที่สำคัญที่สุดครับพี่น้องที่เคารพสมัยท่านนายกเปรมครับ เรื่องนี้ ธิดากับเหวงรู้ดีครับ นายกเปรมเป็นคนที่เซ็นคำสั่งที่ หกสิบหกทับสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ตามนโยบายการเมืองนำการทหารถึงทำให้ลูกหลานเราที่ไปร่วมต่อสู้กับพรรคคอมมิวนิสต์ หลงเข้าป่าไปนั้นออกกลับมาคืนมาสู่กรุงและกลายเป็นคนดีของสังคมต่อสู้ตามแนวทางประชาธิปไตยต่อไป เหวงถึงได้ออกจากป่ามาไงครับ เพราะก่อนหน้านั้นเหวงมาก ไปเหวงอยู่ในป่าอยู่หลายปีครับเหวงไปเหวงมาเลยคว้านกแสกออกมาด้วยตัวหนึ่งเนี่ยแหละครับอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยฮะ ฉะนั้นเนี่ยครับมันเห็นชัดเจนครับพี่น้องที่เคารพว่าคุณูปการของนายกคนนอกนายกคนกลางเนี่ย มันมีมากมายเหลือขนานับ ผิดกับนายกที่มาจากการเลือกตั้ง แต่ว่าทำตัวชั่วช้าสามานและที่สำคัญนะครับพี่น้องที่เคารพคนเป็นนายกคนกลางคนเป็นนายกคนนอกเนี่ย เขาไม่สืบทอดอำนาจกันนะครับ เขาเป็นแล้วก็ออกครับ จำได้ไหมครับ ท่านนายกเปรมอยู่ประมาณแปดปีครับถึงเวลาแล้วประเทศชาติ บริหารมาได้ระดับหนึ่งท่านก็บอกแล้วว่าผมพอแล้ว นายกสุรยุทธ์ท่านทำเรื่องของท่านเสร็จท่านก็ออก มันไม่มีแล้วครับ เคยเห็นไหมฮะนายกเปรมนายกสุรยุทธ์หรือใครก็ตามแต่เนี่ยไปลากเอาน้องเมียน้องเขยน้องสาวญาติโกโหตุกะมาเป็นนายกต่อเนี่ยไม่มีครับ มันมีอยู่ตระกูลเดียวแหละครับที่ทำแบบนี้ครับพี่น้องที่เคารพ แล้วไอ้ความเป็นนายกเนี่ยครับพี่น้องที่เคารพมันถ่ายทอดกันทาง ดี เอ็น เอ ทางพันธุกรรมไม่ได้ นะฮะจะมาถือเอาสิทธิ์เอาเสียงตรงนี้ ลากลูกลากหลานมาตั้งเป็นนายกมันทำไม่ได้ครับพี่น้องที่เคารพ และสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยครับโจมตีกันมาก เรื่องนายกคนกลางเรื่องมาตราเจ็ด ผมต้องทำความเข้าใจตรงนี้กับพี่น้องให้ชัดเจนนะครับว่าเรื่องมาตราเจ็ดเนี่ยไม่ใช่เรื่องเสียหายครับ วันนี้มีนักวิชาการนักวิชาเกินพยายามพูดให้มาตราเจ็ดเป็นเรื่องเสียหายมากมายครับ มาตราเจ็ดเขาว่าไว้อย่างนี้ครับเขาบอกว่า เมื่อไม่มีบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยบังคับในกรณีใดๆเนี่ย ให้ถือว่า ให้เป็นไปตามประเพณีปฏิบัติการปกให้เป็นไปตามประเพณีการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข แปลความเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆครับหมายความว่าเรื่องใดก็ตามเนื้อหาใดๆก็ตามแต่ที่มันหาข้อสรุปไม่ได้ ก็ให้องค์กรที่ใหญ่ที่สุดมีอำนาจโดยตรงมากที่สุดในขณะนั้นบังคับใช้ตามประเพณีตามระบอบการปกครองที่เคยมีมา เนื้อหาเป็นแค่นั้นครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการในการหานายกคนกลางไม่ได้หมายความว่าใครจะลากใครขึ้นมาเป็นนายกก็ได้ วันนี้ไม่ได้หมายความว่ากำนันสุเทพนึกอยากจะเอาใครเป็นนายกก็หยิบขึ้นมาตั้งเป็นนายกไม่ใช่ครับ ไม่มีครับอยู่ๆนายสุเทพจะเดินมาไอ้นัดนัดมานี่ดิไม่ขึ้นไปเป็นนายกให้หน่อย แล้วเดี๋ยวจะเอาเนี่ยสามสี่คนพวกเราเนี่ยไปเป็นแกนนำไปเป็นรัฐมนตรีหมดแล้วเอารายชื่อรัฐมนตรีตั้งขึ้นมาเองเลยไม่ได้ครับทำไม่ได้ มันมีกระบวนการตามรัฐธรรมนูญของมันอยู่ครับพี่น้องนี่เคารพ สิ่งที่นักวิชาการเหล่านี้พยายามบิดเบือนคือเขาพยายามบอกว่าไอ้รัฐธรรมนูญแบบนี้มาตราเจ็ดแบบนี้เนี่ยมันมีแฝงอยู่ในทุกมาตราของธรรมนูญชั่วคราวและรัฐธรรมนูญชั่วคราวของรัฐบาลเผด็จการเสียเป็นส่วนใหญ่ เช่น ธรรมนูญชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยสอง หรือรัฐธรรมนูญชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ สองพันห้าร้อยสิบเก้า สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นที่มาถึงพยายามบิดเบือนข้อเท็จจริงว่าไอ้มาตราแบบนี้เนี่ยมันเป็นการทำลายอำนาจการปกครองระบอบประชาธิปไตยซึ่งมีสามฐานอำนาจที่ถ่วงดุลอำนาจกัน แล้วพยายามทำให้เหลือรวบมาเป็นอำนาจเดียวข้อเท็จจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ เพราะข้อเท็จจริงเนี่ยการตั้ง มาตรานี้ขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยมันเป็นเพราะว่ากระบวนการยุติธรรมในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มันเปลี่ยนไปครับ ถ้าพี่น้องจำกันได้ดีครับก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สมัยนั้นไม่มีศาลรัฐธรรมนูญนะครับ เขามีตุลาการรัฐธรรมนูญ แต่หลังจากเปลี่ยนองค์กรตุลาการรัฐธรรมนูญมาเป็นศาลรัฐธรรมนูญกระบวนการในการพิจารณากระบวนการในการทำงานของศาลรัฐธรรมนูญมันเปลี่ยนไปจากเดิม จึงต้องคงมาตรานี้เอาไว้ เพื่ออุดช่องว่างในกรณีที่ไม่มีข้อวินิจฉัยหรือไม่มีสิ่งใดๆก็ตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติเอาไว้แล้วให้ศาลรัฐธรรมนูญใช้มาตรานี้ในการวินิจฉัยรัฐธรรมนูญ เหตุผลมีอยู่แค่นั้นครับ แล้วรัฐธรรมนูญปีห้าสิบก็ล้อตามรัฐธรรมนูญปีสี่สิบคงมาตรานี้เอาไว้ คำถามง่ายๆของผมครับพี่น้องที่เคารพ ถ้ามาตรานี้ไม่ดีจริง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คุณขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีทำไมไม่แก้ไขซะล่ะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คุณก็ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีอีกครั้งถ้ามันไม่ดีจริงทำไมไม่แก้ไขซะล่ะครับไปแก้ทำไมล่ะครับมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบมาตราหนึ่งร้อยสิบเอ็ดมาตราสองร้อยสามสิบเจ็ดมาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยเก้าสิบแก้เพราะอะไรครับ แก้เพราะว่าต้องการใช้สิทธิใช้อำนาจของตัวเองออกไปเจรจาความกับต่างประเทศโดยที่ไม่ต้องขออำนาจสภาโดยไม่ที่ไม่ต้องผ่านการตรวจสอบของประชาชน ผลประโยชน์ตัวเองทั้งนั้นครับ เรื่องนี้ผมเห็นพวกเราหลายคนขึ้นพูดบนเวทีครับเรื่องผลประโยชน์ในเขมรก็ดีในที่อื่นก็ดีหลายๆที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดแก้ทำไมครับ แก้เพราะว่าอยากให้ที่มาของสวนั้นกลายเป็นฐานอำนาจของตัวเองเหมือนที่ทุกวันนี้ควบคุมสสเอาไว้ได้ สองร้อยสามสิบเจ็ดแก้ทำไมครับ สองร้อยสามสิบเจ็ดแก้เพราะมันเจ็บใจที่มันโดนยุบพรรคไปสองหน มันถึงต้องแก้ครับ แล้วท้ายที่สุดสองร้อยเก้าสิบเอ็ดแก้ทำไมครับ แก้เพราะว่าสองร้อยเก้าสิบเอ็ดจะนำไปสู่กระบวนการแก้ทั้งฉบับและมันจะแก้ในเรื่องมาตราในส่วนของสถาบันพระมหากษัตริย์ลดอำนาจสถาบันลดอำนาจผู้แทนพระองค์นั่นคือเป้าหมายของพวกมันครับ เห็นไหมครับพี่น้องที่เคารพ แก้แต่ส่วนที่ตัวเองได้ประโยชน์ทั้งนั้นครับลดอำนาจชาวบ้านเขาเพิ่มอำนาจให้ตัวเองครับ ถ้าบอกว่ามาตราเจ็ดไม่ดีจริงทำไมไม่แก้ซะล่ะครับ ไม่แก้เพราะอะไรครับเพราะเอาไว้เป็นฐานเป็นบทบาทให้นักวิชาการออกมาโจมตีแบบนี้แหละครับทำลายความน่าเชื่อถือของชาวบ้านเขาไปเรื่อยๆนี่แหละครับนิสัยมันเป็นอย่างนี้ครับพี่น้องที่เคารพผมต้องเรียนให้พี่น้องเข้าใจเพราะว่ากระบวนการของมาตราเจ็ดเนี่ยพูดกันมาก ถ้าพี่น้องไม่เข้าใจแบบนี้เนี่ยท้ายสุดจะไปหลงเชื่อนักวิชาการนักวิชาเกินที่พูดกันขึ้นมาครับ ว่ามาตราเจ็ดไม่ดียังไงนายกคนกลางไม่ดียังไงผมชี้ให้เห็นแล้วครับนายกคนกลางไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดครับ นายกคนในที่เลือกตั้งกันมาเนี่ยครับถ้ามันชั่วเนี่ยมันชั่วกว่านายกคนกลางเยอะครับพี่น้องที่เคารพ แล้วดูครับ รายชื่อครม.ครับ รายชื่อครม.ที่เอาออกมาครับ ไม่ว่าจะเป็นใครต่อใครก็ตามแต่ที่ผมได้กล่าวไว้เบื้องต้นนะครับพี่น้องที่เคารพ อ้างว่าเป็นนายกคนกลางเป็นครม.คนกลางนั้นไม่ดีเสียหายแต่ดูรัฐมนตรีคนในดูแคนดิเดตนายกก่อนครับนายกที่ผ่านๆมาแคนดิเดตมีใครบ้างครับทักษิณชินวัตรงี้ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรงี้ ก่อนหน้านั้นมาใครครับสมัครสุนทรเวชอย่างนี้ สมชายวงศ์สวัสดิ์อย่างนี้แล้วอนาคตใครล่ะครับเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ไหมล่ะ พานทองแท้ชินวัตรเอาไหมล่ะ ดูแต่ละคนนี่ครับพี่น้องที่เคารพแล้วดูรัฐมนตรีครับ ดูหน้าได้ไหมครับณัฐวุฒิใสเกื้อจตุพรพรหมพันธ์ ใครต่อใครอย่างนี้ครับ หรือเอาที่พี่อยู่แล้วก็ได้ครับพี่น้องที่เคารพ ลองเทียบดูครับ ว่าไอ้ครม.มโนของณัฐวุฒิใสเกื้อเนี่ย ที่คนเสื้อแดงเขาไม่ชอบที่คนเสื้อแดงเขาบอกไม่เอาไม่เอาเพราะไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยครับดูรายชื่อที่ผมบอกไว้เมื่อกี้แล้วเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครต่อใครครับที่เขาพูดกันมาครับประมลสุธีรวงศ์นะฮะ คุณหมอนรงค์อย่างเงี้ยนะอาจารย์บรรเจิดอาจารย์สุรพลเงี้ยแต่ละคนเนี่ยไล่ชื่อกันมาเนี่ยผมว่าพี่น้องไม่มียีครับ แต่ดูรัฐบาลนี้ครับพี่น้องที่เคารพ ผมไล่ชื่อทีละคนเลยครับคนแรกครับกิติรัตน์ ณ ระนองอย่างเงี้ยฮะ พี่น้องจำได้ไหมครับ เขาเป็นคนพูดชัดเจนนะครับ ว่าถ้าโครงการจำนำข้าวขาดทุนเกินกว่า หกหมื่น ล้านเขาจะลาออก วันนี้กิติรัตน์ยังอยู่ครับ เรายังมีหน้ามาบอกครับว่าได้รับมอบหมายให้โกหกในบางเรื่อง ไอ้นี่มันพูดกับประชาชนนะครับพี่น้องที่เคารพมันไม่ได้พูดกับเมียที่บ้านนะครับมันจะได้พูดความจริงแค่ครึ่งเดียว รายชื่อต่อมาครับ ประชาพรมนอกอย่างนี้ เป็นยังไงครับทุกวันนี้ยังมึนกับคดีถุงยังชีพอยู่เลยครับน้ำท่วมจนน้ำแห้งไปแล้ววันนี้ประชาพรมนอกยังประหลับประเหลือกจะจมน้ำตายเพราะไอ้ถุงยังชีพนี่แหละครับพี่น้องที่เคารพ ชื่อต่อมาครับ ปลอดประสบสุรัตน์สวดี โอ้ชื่อนี้ มีข่าวเป็นระยะระยะครับ marketing ดีครับ ล่าสุดตอนเลือกตั้งครับ ไปก๊อปปี้ขโมยไอเดียความคิดของบริษัทการ์ตูนมาเวลเข้ามา เอามาลอกเลียนเป็นแคมเปญการเลือกตั้ง ก่อนหน้านั้นก็ทั้งคดี สามแสนห้าหมื่น ล้าน ทำอะไรต่อมีอะไรเขื่อนแม่วงอะไรต่ออะไรเยอะไปหมด สมัยเป็นอธิบดีครับ เมื่อก่อนเป็นอธิบดีกรมประมง อธิบดีกรมป่าไม้ ผมก็เลยไม่แปลกใจครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเวลาพูดถึง ปลอดประสบสุรัตน์สวดีเนี่ยผมไม่ได้พูดนะคนอื่นก็พูดไปทีเขาเรียกไอ้เหี้ยปลอด ที่แรกแปลกใจครับ ว่าทำไมถึงไปโหดร้ายกับคนระดับรัฐมนตรีแบบนั้นคนระดับรองนายกแบบนั้นไปพูดจาหยาบคายใส่เขาได้ยังไง พอมาดูปูมหลังถึงเข้าใจครับพี่พี่น้องที่เคารพครับเพราะครึ่งชีวิตของปลอดประสบเนี่ยเป็นข้าราชการ แล้วมันเป็นอธิบดีอยู่กรมประมงกับกรมป่าไม้ชีวิตไปทำอะไรครับไล่ส่งเสือโคร่งกับยิงจระเข้แค่นั้นแหละครับ ก็เลยเข้าใจว่าความชำนาญของปลอดประสบเนี่ยได้ครึ่งหนึ่งอยู่บนบกครึ่งหนึ่งอยู่ในน้ำเลยเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นที่มาของชื่อปลอดประสบอย่างนี้นี่เอง อีกคนครับสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุล คนนี้ไม่ต้องทำอะไรมากครับพี่น้องวันๆคิดแต่จะออกพาสปอร์ตออกวีซ่าให้ทักษิณชินวัตรอย่างเดียวครับ ผมก็ฝากไปถึงสุรพงษ์ด้วยครับว่าวันนี้ช่วยออกวีซ่าให้ตัวเองเยอะๆเพราะเชื่อว่าอีก สองสาม เดือนข้างหน้ามันจะไม่มีแผ่นดินจะอยู่แล้วครับพี่น้องครับ กระบวนการในการปฏิรูปครับพี่น้องที่เคารพผมต้องเรียนพี่น้องอย่างนี้ครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันต้องเริ่มต้นทำแล้วครับตอนนี้ แต่ว่าสาเหตุที่เริ่มต้นทำเนี่ยพี่น้องหลายคนมองว่ารัฐบาลมันชั่วช้าเร็วทรามอย่างไร มีการโกงกินทุจริตคอร์รัปชันอย่างไรถึงต้องมานั่งปฏิรูปกัน นักการเมืองชั่วช้าอย่างไรนั้นผมไม่พูดเพราะพูดกันมาเยอะแล้ว แต่จริงๆครับพี่น้องที่เคารพกระบวนการในการปฏิรูปเนี่ยผมอยากพี่น้องมองถึงตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน เพราะวันนี้รอบๆตัวเราเนี่ยครับ มันไม่ใช่เฉพาะนักการเมืองที่ชั่วช้าไม่ใช่เฉพาะ ตระกูลทักษิณชินวัตร ไม่ใช่เฉพาะรัฐบาลพรรคเพื่อไทยที่ยิ่งที่ ชั่วช้าเร็วทรามอย่างที่เราเห็นจนทำให้เราทนไม่ได้ต้องออกมาปฏิวัติปฏิรูปกัน การปฏิวัติสังคมในครั้งนี้ที่มันเกิดขึ้นได้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าสังคมมันเหลวแหลกมาพอสมควรแล้วครับพี่น้องที่เคารพ สิ่งที่เราเห็นกันชัดเจนครับหน่วยงานราชการต่างๆครับ ตั้งป้อมรีดไถชาวบ้านรับสวย เอาเครื่องมือกลไกต่างๆระเบียบราชการต่างๆมาเป็นเครื่องมือทำมาหากิน ใช้ช่องว่างของระบบราชการต่างๆเนี่ยรีดทารีดนาทาเรนจากชาวบ้านจะไปติดต่อหน่วยงานไหนอย่างไรต้องมีเงินใต้โต๊ะ ข้าราชการบางส่วนแย่ไปกว่านั้นครับ ยอมงอไม่ยอมหัก โอนอ่อนผ่อนตามให้กับนักการเมืองผมดีใจที่กรณีคุณทวินเปลี่ยนสีเนี่ยมันเป็นกรณีตัวอย่าง และท้ายสุดพี่น้องเห็นไหมครับกรณีอย่างคุณหญิงจารุวรรณเนี่ยท้ายสุดนักการเมืองทำอะไรข้าราชการดีๆไม่ได้ แล้วอยู่ยาวจนมาถึงป่านนี้ครับคุณหญิงจารุวรรณเกษียณไปตั้งนานแล้วมาลงสวยังได้รับเลือกตั้งนี่แหละครับการต่อสู้ที่ผมอยากให้ข้าราชการมองเป็นตัวอย่างครับ แต่พอกระบวนการราชการส่วนใหญ่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับพี่น้องที่เคารพ มันเป็นช่องทางทำมาหากินมันเป็นช่องทุจริตคอร์รัปชันกันจำนวนมาก ระบบการศึกษาก็เช่นเดียวกันครับ เงินเดือนครูขึ้นเอาขึ้นเอา งบประมาณกระทรวงศึกษาสูงที่สุดในประเทศมาทุกรอบไม่กี่รู้ไม่รู้กี่สมัยกี่รอบแล้วครับ แต่การศึกษาเด็กไทยเป็นไงครับต่ำลงเรื่อยๆเด็กไทยเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนครับอยู่ป หนึ่ง อ่านหนังสือไม่ออก เรื่อยๆมาเป็นป สาม อ่านหนังสือไม่ออกป หก อ่านหนังสือไม่ออกม หนึ่ง อ่านหนังสือไม่ออกเดี๋ยวนี้เด็กม สาม อ่านหนังสือไม่ออกพี่น้องที่เคารพดูเอาครับมันสวนทางงบประมาณแค่ไหนครับ ครูไปทำอะไรครับวันๆเมื่อก่อนนั่งแซวครับครูนั่งขายทัพเปอร์แวร์ขายแอมเวย์ขายมิสทีน เดี๋ยวนี้ครูทำอะไรครับประเมินทั้งวันครับ ประเมิน เอ อี ซี ประเมินตัวเองประเมินชั้นเรียนประเมินหลักสูตรประเมินมันทุกประเมินครับ แต่ไม่ได้นั่งสอนนักเรียนครับอันนี้เป็นปัญหาครับมันถึงต้องปฏิรูปครับพี่น้องที่เคารพ สื่อ เอ็น จี โอ ภาคเอกชนครับพี่น้องที่เคารพนักวิชาการต่างๆ เมื่อก่อนเขาทำงานกันมีอุดมการณ์ครับ เดี๋ยวนี้คนเป็นสื่อเป็นนักวิชาการเป็น เอ็น จี โอ ตกเย็นมาครับพอได้รับสวยได้รับบรรณาการจากนักการเมืองตกเย็นนักข่าวไปทำอะไรครับถามว่าวันนี้มีอะไรกิน นักวิชาการนั่งดูครับว่าเย็นนี้นักการเมืองจะส่งไวน์อะไรมาให้ เอ็น จี โอ ดูครับว่าจะเคลื่อนไหวยังไงให้มันได้ผลประโยชน์ส่วนแบ่งจากเขื่อนจากการก่อสร้างของหน่วยงานราชการ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับมันถึงเป็นที่มาว่าเราต้องมีการปฏิรูประบบราชการปฏิรูปการเมืองปฏิรูปประเทศกันอย่างจริงจัง โดยการปลูกฝังจิตสำนึกใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนให้กับประเทศชาติให้เดินหน้าจริงจังแม้แต่ตัวพวกเราเองก็เช่นเดียวครับพี่น้องที่เคารพ ไปด่านักการเมืองมากไปด่าราชการมาก มันมีคำพูดคำหนึ่งครับที่คนเคยพูดแล้วสะท้อนใจพอสมควรเหมือนกันครับเพื่อนผมเนี่ยฮะ มานั่งบ่นให้ผมฟังครับว่าทุกวันนี้อยู่ยาก ติดต่อหน่วยงานราชการเนี่ย เวลาไปทำอะไรก็ตามแต่ต้องจ่ายเขา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงจะได้งาน ข้าราชการมันชั่วนักการเมืองมันเลวทราม ผมเลยถามกลับไปครับพี่น้องที่เคารพว่าแล้วมึงจ่ายเขาไหม มันจ่ายครับ ก็ด่าเขาชั่วแล้วจ่ายเขาทำไมล่ะครับ เพราะตัวเองก็อยากได้งาน เหมือนกันนะครับพี่น้องที่เคารพเห็นไหมฮะตามตอกซอกซอยถนนเดี๋ยวนี้มอเตอร์ไซค์วิ่งสวนเลนกันเป็นแถวพี่น้องกัน มันคือจิตสำนึกครับพี่น้องที่เคารพเรื่องที่ผมยกตัวอย่างมาทั้งหมดว่าทุกภาคส่วนมันต้องร่วมกันปฏิรูปทั้งหมดเนี่ยเพราะว่าจิตสำนึกของคนไทยพี่น้องประชาชนเนี่ยวันนี้เนี่ยมันจะไปโทษคนอื่นอย่างเดียวไม่ได้มันต้องมองที่ตัวเราเองและเริ่มจากการปฏิรูปตัวเราเองเป็นหลักครับพี่น้องที่เคารพ สร้างจิตสำนึกปฏิรูปตัวเองก่อนแล้วก็มาร่วมกันเป็นองค์กรปฏิรูปในสภาประชาชนเดินหน้าไปสู่การเปลี่ยนแปลงในอนาคตแต่สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้ายังมีนักการเมืองถ้ายังมีรัฐบาลชั่วๆแบบนี้อยู่เพราะฉะนั้นวันนี้ช่วยกันขับไล่รัฐบาลนี้ก่อนแล้วเดินหน้าปฏิรูปไปพร้อมกันครับขอบพระคุณครับ